เรามีผลฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ 23 ของฤดูกาล 2020 มาฝากกันนะครับ โดยลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 63 พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับนัดที่ 23 ของฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 8 คู่ 8 สนาม เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ โดยคู่แรก คอนซาโดเล่ ซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะคาชิมะ แอนท์เลอร์ 1-0 คู่ถัดมาชิมิสุ เอส-พัลส์เสมอกับซางานโทสุ 1-1 โยโกฮาม่า เอฟซี เอาชนะ FC โตเกียว 1-0 โออิตะ ทรินิตะ เปิดบ้านแพ้กับกัมบะโอซาก้า 0-1 มาดูผลบอลเจลีก 1 กันต่อนะครับ คู่ถัดมาโชนันเมเบเล่เอาชนะคาชิวะเรโซ 3-2 อุระวะเรดเดมอนเปิดบ้านถล่มเอาชนะเวกตะเซนไดไปถึง 6-0 ซานเฟเช่ฮิโรชิมาเปิดบ้านเอาชนะวิเซลโกเบ 2-1 และคู่สุดท้ายคาวาซากิฟอนตาเล่จ่าฝูงเปิดบ้านเอาชนะนาโกย่าแกรมปัส 3-0 จากผลการแข่งขันฟุตบอลเจลีก 1 ทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่แข่ง 24 นัด มี 65 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เซโรโซโอซาก้าแข่ง 24 นัด มี 48 คะแนน อันดับที่ 3 FC โตเกียวแข่ง 26 นัด มี 47 คะแนน อันดับที่ 4 กัมบะโอซาก้าแข่ง 23 นัด มี 45 คะแนน อันดับที่ 5 นาโกย่าแกมปัสแข่ง 23 นัด มี 42 คะแนน อันดับที่ 6 คาชิมะแอตเลอร์แข่ง 24 นัด มี 38 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 7 อย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่แข่งไปแล้ว 26 นัด อันดับที่ 8 คาชิวะเรโซแข่ง 23 นัด มี 37 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 9 อย่างอุระวะเรดเดมอนที่แข่งไปแล้ว 24 นัด มาตามกันต่อที่ครึ่งล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ 10 ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาแข่ง 22 นัด มี 34 คะแนน อันดับที่ 11 วิเซลโกเบ แข่ง 26 นัด มี 33 คะแนน อันดับที่ 12 โออิตะเทริตะ แข่ง 24 นัด มี 29 คะแนน อันดับที่ 13 โยโกฮาม่า FC แข่ง 23 นัด มี 24 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 14 อย่างคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่แข่งไปแล้ว 24 นัด อันดับที่ 15 ซางงันโทสุ แข่ง 22 นัด มี 18 คะแนน อันดับที่ 16 ชิมิสุ เอส-พัลส์แข่ง 24 นัด มี 13 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 17 อย่างเวเกตะเซนไดที่แข่งไปแล้ว 22 นัด และอันดับสุดท้าย อันดับที่ 18 โชนันเมเบเล่แข่ง 22 นัด มี 12 คะแนน ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุดเช่นเคยนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นไมเคิลโอลุงกาจากคาชิวะเรโซที่ยิงไปแล้ว 22 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ยูโคบายาชิจากคาวาซากิฟอนตาเล่และเอวานาโดสตัมจากคาชิมะเอตเลอร์ที่ยิงไปคนละ 12 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 4 มาโกจูเนียร์จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและเคียโกะฟูรุฮาชิจากวิสเซลโกเบที่ยิงไปคนละ 11 ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะเป็นนัดที่ 23 ในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม ส่วนโปรแกรมถัดไปจะลงเตะเป็นนัดที่ 24 นะครับ โดยจะลงเตะในสุดสัปดาห์หน้า เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ